อ่ะ โอเคทุกคนคะ คือตอนนี้ที่เข้ามาอยู่ใน พระปรางค์สามยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินอ้ายโอ้โห ทำไมเป็นคนตกใจง่ายขนาดนี้เนี่ยค้างคาวบินมาค่ะทุกคน ก็เมื่อกี้ถามพี่เขาบอกว่าเข้ามาได้ไหมพี่เขาบอกเข้าได้แต่ว่าเราต้องปิดประตู เห็นปะปิดประตูขังตัวเองอยู่ในนี้นะคะทุกคน ดูลิงดิ นี่เห็นไหมอยู่ตรงนี้ คือเขาว่าจะอยู่ข้างนอกห้ามไม่เข้ามานะคะประมาณนี้ ก็ต้องปิดล็อกประตูกัน คือในส่วนของพระปรางค์สามยอดเนี่ยนะคะทุกคนคือด้านในนะมันจะสามารถเดินถึงกันได้หมดเลยทั้งหมด3องค์ ตอนนี้เราเดินอยู่ในส่วนขององค์ที่2ก็คือองค์กลางแล้วเห็นไหมคะ สังเกตดูว่าพอเราเดินมาถึงองค์กลางอะ เดินออกมาตรงด้านหน้าตรงนี้ค่ะทุกคน จะเห็นพระพุทธรูปที่อยู่ทางด้านหน้าเห็นปะที่กี้บอกว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยมันคือส่วนที่ทำขึ้นมาทีหลังแล้วสมัยตอนแรกเลยมีพระปรางค์สามยอดสามยอดสามปางที่เราเห็นที่กี้ถ่ายภาพไปให้ดูเมื่อสักครู่เนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยในส่วนของเขาเรียกว่า น่าจะเป็นในส่วนของวิหารที่มันสร้างยาวออกไปทางด้านหน้าเนี่ยนะทุกคนแล้วก็พระพุทธรูปองค์เนี้ยเอามาประดิษฐานในชั้นหลังในยุคอยุธยานี่แหละน่าจะช่วงปลายๆแล้วมั้งประมาณนี้นะคะทุกคน สังเกตว่าหินต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณ ที่เป็นตัวองค์ของพระปรางเนี่ยนะคะทุกคนสังเกตดูมันเป็นหินแบบ คือกี้เรียกมันไม่ค่อยถูกนะ มันก็มีในส่วนของศิลาแลงด้วยอะไรด้วยนั่นแหละแต่ว่าหินสไตล์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่หินของอยุธยาเข้าใจว่า เพราะฉะนั้นมันก็ตอกย้ำความชัดเจนนะว่าที่เนี้ยมันไม่ใช่ปราสาทหินไม่ใช่มันไม่ใช่ พระปราง ของอยุธยาแน่ๆอยู่แล้วซึ่งข้อมูลมันก็บอกตามนั้นนะคะมันไม่ใช่ของอยุธยาอยู่แล้วอะนะคะประมาณนี้เนี่ยค่ะทุกคนเมื่อกี้กี้เดินมาตรงนี้ไม่ได้เลยอะ เห็นไหมคะ คือรายการบางรายการอะที่เขามาทำได้หรือมาถ่ายได้ใกล้ๆอะเพราะว่าคือมันต้องมีคนคอยกันลิงไว้ไงเข้าใจว่าแต่นี่พอดีกี้มากับพี่อีกคนนึงแล้วเราก็เกรงใจเขาว่าไม่ให้อยากเขามาเดินไล่ลิงให้เราเขาก็อยากจะเดินดูของเขาด้วยอันนี้คือพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ใน ปางองค์ริมสุดทางด้าน ทิศใต้ทิศใต้นะคะประมาณนี้จะสังเกตดูว่าเป็นปางนาคปกก็ไม่แปลกใจหรอก เพราะว่าโอ้ยศิลปะพระพุทธรูปของ Lopburi ไม่ใช่ของทางของละโวอะไรต่างๆนะพวกนี้ของหรือ Lopburi เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปางนาคปกทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะทุกคน เนี่ย เห็นไหมคะ คืออันเนี้ยกี้พูดตรงๆนะ คือไม่รู้ว่ากี้จะให้ข้อมูลถูกหรือเปล่า แต่ลักษณะที่มันเป็นแบบเนี้ย คือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้าผิดพลาดเดี๋ยวกี้แก้ให้ในคลิปแล้วกันนะคะ มันน่าจะเป็นลักษณะของ โยนีอะฐานโยนีอะ เข้าใจใช่ไหมประมาณนั้นอะประมาณนั้นนะเพราะว่าลักษณะมันเป็นแบบ เป็นคล้ายๆเหมือนหลุมๆใช่ไหมแล้วก็มีเป็นยื่นๆออกไป คือสมัยโบราณนะคะสมัยของเราโบเนี่ย ขอมเนี่ยเขาจะนับถือแบบเทวรูปนะแล้วมีเทวาลัยแล้วเขาไม่ได้นับถือพุทธดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเสมอก็คือศิวลึงแล้วก็โยนีอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะคะแต่คิดว่าไม่น่าพลาดอะนะคะตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีพุทธรูปนาคปกอยู่ตรงนี้อีกจะสังเกตดูว่าเศียรไม่มีละ พอๆกันกับอยุธยาเลยนะคะ ไปดูพระพุทธรูปในอยุธยาเนี่ยนะคะทุกคนถ้าไม่ใช่พระพุทธรูปใหม่ๆเอี่ยมๆที่สร้างใหม่หรือบูรณะอย่างปัจจุบันนี้เนี่ย จะไม่มีทางเลยที่จะมีเศียรอยู่นะคะบางทีพระพุทธรูปบางองค์อยู่บนจรนำอ่ะกี้เคยไปดูหลายปีก่อนอ่ะนึกภาพออกไหมคะ 3-4 ปีก่อนพอปีนี้ไปดูอ้าวเศียรไปไหนแล้วเนี่ยนะคะทุกคนคะดูลิงตรงนี้ โอ้โห เพียบเลย เห็นไหม <laughs> โอ้โห นี่พูดถึงว่าถ้าเกิดทางการเขาไม่กั้นนะในส่วนของข้างในองค์พระปรางเนี่ยเอาไอ้เหล็กนี่มากั้นเนี่ยทุกคนคิดดูแล้วกันว่าน้องลิงจะยึดครองพื้นที่ขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะทุกคนนิกกี้เดินมาตั้งแต่องค์แรกองค์กลางแล้วก็องค์สองยาวมาถึงนี่จริงๆพื้นที่ก็ไม่กว้างหรอกค่ะนะคะแต่เพียงแค่ว่า คือมันมีความ คือมันมีอะไรอยู่ในเนี้ยกี้ก็ไม่รู้จะใช้คำพูดว่าไงเหมือนกันนะ มันเหมือนกับเวลาแบบไปนครวัดอ่ะกี้เคยเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ไหมกี้เคยไปนครวัดไปแล้ว2 ครั้งแล้วส่วนตัวเนี่ยกี้มีความชื่นชอบในศิลปะของขอมมานานมากแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้แบบมีโอกาสได้ไปศึกษาหรือไปในสถานที่ที่เป็นศิลปะของขอมมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะคะก็ขอให้ได้ไปแล้วกันนะคะประมาณนี้ ถึงบอกค่ะว่าทำเรื่องราวพวกนี้ พอทำแล้วเนี่ยหยุดไม่ได้เลย นะคะไม่รู้จะจบตอนไหนเพราะไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ด้วยนะคะ มันหลงเสน่ห์ไปแล้วอ่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนอ่ะอันนี้คือด้านในค่ะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวกี้กำลังจะออกแล้วนะ บ๊ายบายน้องลิง นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เนี่ย มีแบบนี้ทุกอันเลย ด้านกลางก็มีนะคะเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวกี้จะใส่ให้อีกทีนึงว่าที่เป็นกลางๆอย่างเงี้ยมันใช่ที่กี้ได้พูดไปหรือเปล่าว่ามันเป็นในส่วนของศิวลึงหรือว่าโยนีอะไรเงี้ยถ้าใช่ก็ใช่นะคะถ้าใช่ก็ไม่ต้องแก้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เดี๋ยวก็ไปแก้ให้ในรายละเอียดอีกทีนึงนะคะว่านาทีไหนที่กี้ได้พูดไป ทุกคนดูลวดลายดิ เห็นปะ ไม่มีในอยุธยาชัวร์เนี่ยแบบเนี้ย ไม่มีในอยุธยาแน่ๆนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนกี้กำลังจะออกไปจากพระปรางค์สามยอดแล้วนะคะทุกคน จะไม่เดินออกไปถ่ายข้างนอกนะคะเอาเป็นว่าเราลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันที่บริเวณพระปรางค์สามยอดแห่งนี้นะคะเดี๋ยวเปิดประตูออกไปแล้วเดี๋ยวนั่งลิงกระโจน <laughs> โอเคค่ะทุกคนลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะที่พระปรางค์สามยอดที่จังหวัด Lopburi ค่ะทุกคนแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ